ปลา คนถือธงสีเขียวก็คือไอ้ย่องตอด นะครับสีเขียวนั้นเริ่ม ขบวน สีเขียวน่ารักนะครับพร้อมพักภูมิปัญญาไทย นะครับอนุบาลสีเขียวน่ารักโอ้โหถือพานพุ่มเงินพุ่มทอง ตัวอ้วนจำม่ำโอ้โหใส่เจลผมตั้ง คนถือคาถายิ้มให้กล้อง โอ้โห แต่งชุดแท็กซิโด้ซะด้วยโอ้โห กลางร่มนะครับ อนุบาลสีเขียวน่ารักนะครับป.1 พอพักภูมิปัญญาไทย นะครับพอพักภูมิปัญญาไทย เป็นกระบวนของสีเขียวในป.1 เขาจัดเป็นกระบวนเลยนะเนี่ยในนี้เนี่ยสีเขียวป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 คิดได้ยังไงเนี่ย ฮะป.1 ภูมิปัญญาไทยมีทั้งกระบุงตะกร้า และพัดสำหรับโบกได้ความร้อน ยิ้มด้วยป.1 นะครับภูมิปัญญาไทยส่วนป.2 การเล่นเด็กไทยดำรงไว้โอ้ยคุณจุคุณแหละ คุณโกะเล่นเบ้าม้าก้านกล้วยปลาตะเพียน เดินกะลา โอ้โหเยอะแยะไปหมดนะครับอันนี้เป็นป.2 ของสีเขียว พอมาถึงป.เอ้ากะลากระดกป.3 สีเขียวป.3 สารใจผูกไมตรีไว้นานาชาติอะไรนะเข้าสู่อาเซียน10 ประเทศโอ้โหมากันหลากหลายพม่ามอญเขมรอะไรต่างๆพอมาถึงป.4 ของสีเขียว น้ำใจ นักกีฬา ยาวิเศษชวนเล่นกีฬาเพิ่มสามัคคีแรงกายดีไม่มีโรคภัย มาชวนเล่นกีฬากันนะครับเพิ่มความสามัคคี กายแข็งแรงดี ไม่มีโรคภัย นี่ยังไม่หมดกระบวนสีเขียวเลยนะครับคุณโกราพรโอ้โห สีเหลืองเตรียมจ่อเลยนะครับ ขบวนของสีเขียวป.5 โอ้โห งานนี้ต้องมาป่ากฐินหมดไปเมื่อวันลอยกระทงแล้วป.5 สืบสานวัฒนธรรม งามสดสีอะไร อ้าวแวะที่เต็นท์เลยนะครับถ้าเงินผ้าป่าไม่พอ และที่เต็นท์คณะกรรมการ จะเป็นขบวนกลองยาวนะครับ สีเขียวป.5 ติดตามด้วยขบวนของป.6 นะครับอันนี้เป็นศึกษาพัฒนาป ลอยกระทง โอ้โห กระทงนี้มันจะลอยไหวแล้วเนี่ย ดูคนถือกระทงสินะ ตัวเบิ่มเลยเอาละครับป.5 ผ่านไปสีเขียวป.6 ครับร่วมแรงร่วมใจในสิ่งดี มานะครับมาด้วยจักรยานไฟ ฟอร์เทส วันที่ 11 นะครับอย่าลืมนะครับลงทะเบียนกันเรียบร้อยแล้วไปร่วมปั่นเทิดพระเกียรติกันนะครับกีฬาต้านยาเสพติด โอ้โห ดูป้ายเป็นภาษาฝรั่งเลยนะครับ Stop Stop ยาบ้า ยาบ้า ยาบ้าบุหรี่ยาเสพติดไม่ดีนะครับไอ้ตัวร้ายไข้เลือดออกไป ไล่ยุงฉีดยากันยุงอย่าไปกินยากันยุงเองนะครับฉีดนะครับทากอยอ ตอนนี้เดือนกอยอให้ทากอยอใส่อะไรนะทรายอเมกและกระบวนสุดท้ายของสีเขียวคือกระบวนของมัธยมโอ้โหคนสวยเดินแทบจะหลุดปลิวลมนะครับทำความดีให้สังคมนะครับก็มีประกอบด้วยจริยธรรมคุณธรรมมีลูกเสือเนตรนารีและมีหน่วยกู้ภัยโอ้โห อาสาสมัครนะครับร่วมกันทำความสะอาดปิดท้ายด้วยน้องแตง